อยู่นี่สะเดาทวายครับพันธุ์ขาวผ่องสีมีอยู่ร้อยสามสิบห้าต้นในพื้นที่สามไร่เศษเศษอุปกรณ์ที่ผมใส่เก็บก็สิมีอยู่สองอันคือกรรไกรมือกับกรรไกรแบบกระตุกครับถ้าเป็นสะเดาพันธุ์พื้นเมืองเฮานี่ยอดแรกนี่ตัดแล้ว
อันนี้ อืม ครับ
ก็แสดงว่าในรอบปีนั้นจบ มันสิบ่ได้อีก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าลักษณะเด่นของสายพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องนี่คือก้านหนึ่งยอดหนึ่งนี่มันสามารถตัดได้อยู่ สามถึงสี่ รอบ
ก็คือตัดเรากับโป้งอีก
ตัดแล้วก็ป้องอีกครับ
ครับ
ไอ้ช่อแรกของปีเลยเนี่ยผมสิตัดชิดชิดก้านมันเนี่ย
อืม
ตัดชิดเลย
ครับ
สิสิสั่นประมาณนี้ครับตัดยาวแบบนี้มันสิเสียรอบไหมครับอีกจังน้อยเนี่ยมันก็สิแตกตาดอกขึ้นมาแบบเนี้ย
ครับคือที่ออกมาสิน้อยๆสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิเป็นครับสิเป็นแบบเนี้ย
มันกินสดได้เลยป่าวะมันยังไง
แล้ว กินสดได้ครับ
ลองซิมึงหน่อยบ้างแม่หมดเลย
มันน่าสิเก็บบ่ได้โดนกันลักษณะจังซี่
ป้าดขด ขมฮัก อันนี้ขายจังไดเนี่ยครับ
อ่าครับเป็นอยู่ในต้นในต้นฤดูนี่ผมสิส่งอยู่โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสะเดามันเป็นไม้มักแดดจัดชอบฤดูแล้งหลังจากปลูกติดแล้วบ่ต้องรดน้ำเนาะครับ
หัว เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทคุณพ่อ
มันสิเฉลี่ยต่อต้นอยู่ต้นละหกถึงเจ็ดร้อยต่อฤดู
ต่อฤดู
หมายถึงต่อปีกิ่งพันธุ์ขายอยู่เดี๋ยวนี้นะครับขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยอยู่ผมส่งอยู่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปีหนึ่งผมสิเฮ็ดอยู่บ่เกิน สองพัน ต้น
แสนกว่าบาทครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ปีหนึ่งกับสองแสนขึ้นอยู่ดอก
ก็ได้หลายบาทเติบอยู่ ได้รถห้างคันหนึ่งเห็น
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ อี พี นี้นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เป็นการสร้างรายได้ดีนะครับโดยการปลูกสะเดาสร้างรายได้ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าคุณพ่อเพิ่นปลูกจังไดมีวิธีการดูแลมีวิธีการสร้างรายได้จังไดเข้าไปเบิ่งกันครับผม พ่อครับ เอาเก็บสะเดาอยู่บ่
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตติดไม้ให้เด้อ
ครับ
อ่า เดี๋ยวคุณพ่อหันหน้าใส่กล่องทางนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุวิทย์ชัยมีสุขครับเป็นข้าราชการบำนาญ ตะจีรับราชการครูครับเกษียณ มาแล้วสามปีเดี๋ยวนี้ก็เป็นเกษตรกรเต็มโต
เกษตรกรเต็มตัว
ครับ
โดยการปลูกสะเดา
สะเดา
สร้างรายได้
สร้างรายได้ครับ
แม่นบ่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาขอความรู้กับคุณพ่อนะครับ
ครับผม
ปลูกจังไดดูแลจังไดหรือว่าการสร้างรายได้รวมถึงมีจุดเริ่มต้นจังไดในการปลูกนะครับเนาะ
ยินดีครับดีใจครับ
ครับผมเดี๋ยวเฮาสิเว้ากันไปแล้วเฮาก็สิย่างกันไปนะครับเนาะ
ได้ครับผม
ครับผมอยู่นี่ปลูกอีหยังก่อนครับ
อยู่นี่สะเดาทวายครับ
สะเดาทวาย
สิเป็นสะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่อง
อ๋อสะเดานี่เขามีพันธุ์พร้อมบ่ครับ
มีครับพันธุ์ขาวผ่องเป็นพันธุ์ที่เขาเจ้าส่งเสริมมาหลายปีแล้วเขาเจ้าจดลิขสิทธิ์สายพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ
มี อื มคุณพ่อพ่อสิรู้ว่าสะเดานี่มันมีจักพันธุ์
หลักๆแล้วก็สะเดาพันธุ์พื้นเมืองกับสะเดา พันธุ์ทวาย
อ๋อสิ
แต่ว่าทวายนี่มันสิมีบาง เอ่อบางสายพันธุ์เขาเอิ่นว่าสะเดายอดแดงจะมีอยู่แถวโคราช
ครับ
แต่ว่าอันนี้สิเป็นพันธุ์ขาวขาวผ่อง
อยู่นี่ปลูกหลายปานใดครับนี่
อยู่นี่สิมีใส่พื้นที่อยู่ทั้งหมดเกือบสี่ไร่ครับสะเดาอยู่นี่สิมีอยู่ประมาณอยู่สามเอ็ดอยู่ร้อยสามสิบห้าต้น
ครับ
ในพื้นที่สามไร่เศษๆ
โอ้
แต่เสียดายว่ามันมันเสียพื้นที่ไปหมองตรงกลางได้ขุดร่อง
ครับ อ๋อนี่บ่อันนี้เป็นคลองบ่ครับ
แม่นครับแต่กี้หมองนี่มันเป็นที่นาธรรมดาคือคือสภาพทั้งนั้นครับเฮ็ดนามันบ่ค่อยได้ผลก็เลยเกิดความคิด
อ๋อ ครับ ครับ
อยากปรับเปลี่ยนสภาพที่นา
อืม
แถวนี้เฮ็ดแต่นาแล้วมันมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดอาชีพอย่างอื่นโดยเฉพาะเฮ็ดสะเดาเนี่ย
ครับ
มันบ่มีผู้ใด มาเฮ็ด
บัดนี้ปลูกตอนตอนแรกที่ปลูกปลูกจั่งใดหรือว่าไปเอาพันธุ์มาแต่ไส
อ๋อเริ่มแรกอีหลีนั่นผมเป็นสมาชิกวารวารสารฉบับหนึ่งก็ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อหนังสือเพิ่นเนาะ
ครับ
ผมไปพ้อเรื่องสะเดาทวายนี่แหละ ของอาจารย์วชิระขาวผ่องเพิ่นลงในในวารสารผมเลยสนใจแล้วก็เลยไปได้กิ่งพันธุ์มาจากอำเภอปราณบุรีประจวบได้มาหกต้นผมเลยมาปลูกไว้ข้างบ้านอยู่ในบ้านครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันออกดอกนอกฤดูเดือนเดือนตุลานี่ออกแล้วบังเอิญว่าต้นที่ผมปลูกมันอยู่ติดถนน
อืม ครับ ครับ
คนสัญจรไปมาเห็น บ้านนี่เขาเจ้าก็เลยสนใจอาจารย์
อืม
สะเดาอย่างคือออกดอกตั้งหัวปีแท้
ครับ
ผู้นั้นก็ว่าเฮ็ดให้ผมแน่เฮ็ดให้หนูแน่ มันเห็นคนสนใจผมเลยเกิดเกิดความคิดว่าเอ๊ะ ขนาดเฮามาเฮ็ดเป็นอาชีพอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนอกจากเฮ็ดนาปกติผมก็เฮ็ดนานำ
ตอนนั้นก็เป็นคุณครูอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผมใส่เวลาว่างมาเฮ็ดบังเอิญมาเฮ็ดแล้วบัดที่นี่เห็นผลปีที่ห้าเก็บ
อ๋อก็ ครับ
มันเริ่มเก็บส่งตลาดได้ปีที่สาม
อืม
ปีที่ห้ามันก็เห็นเป็นกอบเป็นกำแล้วมันก็เลยมาเกิดการเปรียบเทียบระหว่างเฮ็ดสวนสะเดา
ครับ
กับเฮ็ดนา อันนี้เฮ็ดแบบ
ครับ
ธุรกิจเนาะคันไล่แบบรายได้ประจำเนี่ย
ครับ
เฮ็ดนาเทียบบ่ได้เลยครับ
อืม เดี๋ยวมื้อนี้สิคุณพ่อพาเก็บให้เบิ่ง การเก็บสะเดานี่เก็บจั่งใดครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวไปไปเบิ่งกันครับ
อ๋อ อุปกรณ์ที่ผมใส่เก็บก็สิมีอยู่สองอันคือกรรไกรมือ
อันนี้ เอิ้นกรรไกรมือ
อันนี้กรรไกรน้อยครับ
ครับกรรไกรตัดกิ่งธรรมดานี่บ่
กับ กรรไกรตัดกิ่งธรรมดากับกรรไกรแบบกระตุกครับยอดที่มันอยู่ต่ำๆผมก็สิใส่ใส่กรรไกรตัดกิ่งอันนี้
อืม ครับ
ตัดเพราะมันสิมันสิได้เร็วนะ
อืม
ใส่ใส่แบบนี้
เราเลือกจั่งใดฮะนี่สมสมมุติว่าผมสิเก็บนี่
อันนี้มันสิเป็นเป็นช่อที่รอบที่สามแล้วครับนี่
ครับ
ก็มามาสังเกตได้อยู่หม่องนี้ครับนี่นี่นี่เบิ่ง
อ๋อ
นี่ครับ สังเกตเบื้องปลายปลายก้านมันเนี่ยสังเกตเบื้องปลายก้านอันนี้สิตัดไปแล้วสองรอบแล้วครับนี่
ครับ ครับ
อันนี้
เดี๋ยวเด้อ
ช่อนี่เนี่ยช่อนี่สิเป็นช่อรอบที่สามปกติสะเดาถ้าเป็นสะเดาพันธุ์พื้นเมืองเฮานี่
ครับ
ก้านแรกยอดแรกนี่ตัดแล้ว ก้านนี่งานี่นี่
ครับ
ก็แสดงว่าในรอบปีนั้นจบ มันสิบ่ได้อีก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าลักษณะเด่นของสายพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องนี่คือ ก้านหนึ่งยอดหนึ่งนี่มันสามารถตัดได้อยู่สามถึงสี่รอบ
ก็คือตัดเรากับโป้งอีก
ตัดแล้วก็ป้งอีกครับนี่ยกยกยกตัวอย่างจังเนี่ย
แล้วก็อ๋อ
อันนี้สิเป็นเป็นรอบที่สามแล้ว
เอาสมมติ สมมติผมสิเก็บอันนี้ก็คือเอาคุณพ่อตัดเลยครับ
ครับ บัดที่นี่ถ้าเป็นก้านแรก
ครับ
ไอ้ช่อแรกของปีเลยเนี่ย ผมสิตัดชิดชิดก้านมันเนี่ย
อืม
ตัดชิดเลย
ครับ
สิสิสั่นประมาณนี้ครับ เป็นอย่างเหตุผลบัดที่นี่เหตุผลเพราะว่าถ้าตัดเง่า
อ๋อ ครับ นี่นะครับ
ถ้าตัดเง่าเนี่ยยกตัวอย่างจังปกติที่อยู่ตลาดก็เจ้าสิสิแบบว่าอยากได้เง่าแบบนี้
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าสิไปกำขายไหมมันสิเขาจะเอาหนังยางหัดมันสิหัดง่าย
ครับ อืม
แต่ว่าเหตุผลของผมอะที่นี่
เดี๋ยว
ผมคันตัดเง่าตัดเง่าแบบนี้ มันสิเสียรอบไหมครับ
อ๋
มันสิเสียรอบ
อ
เพราะว่าอีกจังน้อยเนี่ยมันก็สิมันก็สิแตกตาดอกขึ้นมาแบบเนี้ย
ครับคือที่ออกมาสิน้อยๆจังซี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิเป็นครับสิเป็นแบบเนี้ยมันสิตัดได้อยู่ก้านหนึ่งนี่ตัดได้สามถึงสี่รอบกันเนาะ
อืม ครับ ถ้าเราตัดออกไปปุ๊บ มันก็สิตัด มันก็สิบ่ได้เอามาเสียเพื่อน
มันเสียพื้นที่มันสิว่าได้เสียรอบไหมผมเอิ้นมันเสียรอบ
อืม เสียรอบที่คำ
ครับเสียรอบ
ศัพท์ของการตัดสะเดาเนาะ
ครับผม
เสียรอบอันที่ดีก็คือ
มันสิเสียรอบ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อันนี้คืออันที่ดีก็คือ แนะนำให้ตัดอ่าหลังจากก้านก็คือตรงที่ออกนี่เห็นบ่ครับ
ชิดก้าน
คุณพ่อครับอ๋อ
แม่นครับก้านของช่อดอก
ครับคันเราตัดหลายก็ได้
ตัดหลายก็ได้ครับ แต่ว่า
แต่ว่า
มันเสียรอบของเฮา
แม่นครับมันเสียรอบ
เฮาสิตัดได้หน่อยเทีย
อ๋อ อันนี้คือเทคนิคการตัด
<laughs> ครับผม
เราเลือกจังไดครับท่านนี่ว่า อ่าจังหวัดอันนี้เขาเอิ้นหมากบ่ครับ
อันนี้อันนี้ดอกครับ
ดอกอ๋อ
ดอก
ดอกจังไดจังสิงามจังไดจังสิจังไดจังสิแบบได้คุณภาพจังสิ
อ่า บัดที่นี่คุณภาพการบริโภคของคน
ครับ
คนซื้อไปกินเนาะคนในเมืองเขาเจ้าสิกินดอกเขียวไอ้พวกพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮานี่ก็ส่วนใหญ่แล้วคันดอกเขียวเขาเจ้าว่ามันออกขม
อ๋อ ครับ
เป็นขมฝาดขม มันบ่มีรสชาติสะเดาซั่นนะ
อืม
เขาเจ้าสิมักแบบกึ่งตุ่มกึ่งบาน
ก็คือมีอัน
ดอกบานนำ
มีดอกนำก็สิ
ครับ ดอกบาน
ผู้เฒ่าก็สิมัก
ครับ
คนบ้านๆเราก็สิมักจั่งซี้บ่ครับอ๋อ
ครับผม แล้วบังเอิญว่าของสะเดาสายพันธุ์นี่มันสิบ่ขมหลาย
ครับ
มันขมขมหน่อย แต่ว่ามีขมติด บางพันธุ์นี่มันสิเป็นสะเดาจืดไหม
ครับผม
มันสิบ่มีรสขมปนมันเนาะ อันนี้มันสิเป็นขม
อืม
มันสามารถกินดิบๆก็ได้
ครับ
กินดิบก็สิได้รสชาติอยู่ แต่ว่ามันสิบ่แซ่บคือเฮาไปลวก
อืม
อ่าลวกแล้วมันสิได้รสชาติดีนะ
ครับ ครับ เก็บแล้วเอาใส่หยังมื้อนี้
เก็บแล้ววันนี้สมมติว่าผมผมเก็บส่งตลาดมีออเดอร์เข้ามาเนาะแม่ค้าสั่งมามื้อนี้เท่าเท่าใดโลเท่าใดโลเนี่ยมีแม่ค้าประจำผมตัดแล้ว
เอาใส่ตะกร้าบ่ ครับ
มาแตะเด็กอยู่ดิ
ครับ
ตีสามตีสี่ผมมาตัดแล้วก็ใส่โคมไหมครับใส่โฟมแย่งใส่โคมแย่งแล้วก็ใส่กรรไกรนะตัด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 ไป
อื ม ครับ
พอได้แจ้งมาปั๊บแม่บ้านผมก็สิออกมาแล้วมาเป็นผู้มาเด็ดใบบาดนี้มาเด็ดใบ
อ๋อ มะลิใบแตง
ครับ
ครับ
มาให้
แตงแตงหรือแตงอะไรครับพ่อแตงเอาอหย่างมัน
อ่า ถ้าเป็นช่อดอก ถ้าเป็นดอกเขียว ผมเอิ้นดอกเขียวเนาะดอกตูมเนี่ย
ครับ
ก็จะเด็ดยอด เด็ดใบออก ให้เหลือตาตาตานี่
อืม ความหมายความหมายก็คืออั่น
ให้เหลือตาดอก อันนี้ดอกตูม
สมมติสมมตินะครับ อันมีอัน ดอกกับใบคุณพ่อสิเอาเอาใบออก
ครับผม
ออกสิเลย
แมน
อ๋อครับ เพื่ออีหยังครับ
<coughs> เพราะว่าถ้าเป็นช่อดอกรอบแรกเนี่ยมันจะมีใบใบแก่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าขันรอบที่สองมาเนี่ย มันจะมียอดยอดปนมานำ
รอบที่สองก็คือ อ่าอันแตกออกมาครั้งที่สอง
แต่ก็มาครั้งที่สองมันมันสิมียอดอ่อนนำดิบาดนี่
ครับ ยอดอ่อนก็คืออันนี้เห็นวะ
ปนมานำแม่นครับเนี่ยพวกนี้ใบแก่เนี่ยเฮาก็สิเด็ด
ครับผม
แฟนผมมาฮอด ตอนต่อมาแฟนก็สิเด็ดใบแก่ออก
อืม ครับ
ให้เหลือแต่ยอดกับ กับดอกบาดนี้
ยอดก็คืออันยอดกันเนาะครับเนาะ
ยอดคือใบครับ
ยอดก็คืออันนี้
คือยอดอ่อนเลย
ครับยอดอ่อนตัวใบว่าเอา
ครับ แต่ว่ารอบแรกนี่มีมีแต่ดอก
อืม อันนี้เดี๋ยวเบิ่งความแตกต่างนะครับ อันอันนี้คือรอบแรกนะครับ รอบแรกก็สิเห็นว่า
สิเป็นเป็นลักษณะแบบนี้
สิมีแต่ดอก
แมนครับ
สมมติตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สิประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นดอก
เป็นรอยเลยล่ะ
เป็นร้อยเล่นบ่ครับอ๋อ
ครับสิมีแต่ แต่ดอก
อันนี้แบบต่อสองว่าเถอะไปต่อสองนี่ก็สิมีอันยอดติดมานำ
ครับผม อันนี้อันนี้สามารถกินได้ทั้งดอกกินได้ทั้งยอด
นะครับ อืมผู้ลางคนก็มัก
ผู้ลางคนก็มักมักยอด
อืมลางคนก็มักจังซี่
ครับ
อันนี้แล้วแต่คนกินนะครับ
ครับ อีกลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง เขาเจ้าสิบ่มักบ่มักสิไอ้ดอกเขียว
ครับ
เขาเจ้าสิมักมักบานบานพร้อมร่วงได้บ่อนบานกึ่งกึ่งตุ่มกึ่งบาน
อืมครับ
พวกนี้ก็สิผมก็สิขายอีกราคาหนึ่ง
ครับ
นี่ครับ ถ้าเป็นอีกเอ่อกลุ่มบริโภค อีกกลุ่มหนึ่งเขาเจ้าสิมักแบบบานแบบนี้เขาจะว่ามันสิเป็นอีกรสชาติหนึ่งมันสิมีมัน
อืม ครับ
ขมนิดๆแล้ว
มันกินสดได้เลยป่าวะเป็นยังไง
กินสดได้ครับ
ลองซิเบิ่งหน่อยบ้าง แม่หมดเลย
แต่ว่ามันหันมันหันสิเก็บบ่ได้โดนกันลักษณะจังซี่
ปาดขด ขมหัก
มันสิเก็บบ่ได้โดน มันสิมันสิขูเร็วไหม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพวกแม่ค้าที่มักดอกแบบนี้เขาเจ้าไปนี่ส่วนใหญ่แล้วเขาเจ้าสิไปลวก ลวกแล้วก็ไปเฮ็ดไอ้สะเดาน้ำปลาหวาน
อ๋อก็สิเป็น
เป็นเครื่องเคียงกับปลาดุกย่างไหม
ก็สิเป็นอีกเมนูหนึ่ง
อีกเมนูหนึ่งครับ
อันนี้ขายจังไดเนี่ยครับ
อ่าถ้าเป็นอยู่ในต้นในต้นฤดูนี่ผมสิส่งอยู่โลละร้อยยี่สิบบาท
หัว หนึ่งโล
ครับ
อันนี้
อยู่ในช่วงเดือน
ครับ
ปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โลหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาท
ถือไม่แพงครับนี่
ถ้าเทียบกับตลาดภาคกลาง ตลาดภาคกลางนี่มันโลละสองร้อย
ปาด
แต่อยู่บ้านเฮาผมผมเน้น
แสดงว่า อื
เน้นพี่น้องบ้านเฮาแหมถ้า
ม ครับ
ถ้าแพงไปจากสวนซื้อว่าสิไปฮอดผู้กิน มันก็แพง
ครับ ผู้ขายเพิ่นก็ไปต่อยาก
ผู้ขายเพิ่นกับมื้อนั่นเพิ่นก็ไปต่ออีกแล้ววันนี้ซื้อว่าสิว่าตกฮอดฮอดเฮาเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮากินนี่มันก็สิ
ครับ
ซื้อแพงบัดผมคิดถึงหม้องนี้เหลือตนผู้สิกินนะ
อ๋อ ครับ ครับแสดงว่าร้อยยี่สิบบาทนี่คือราคาต้นทุน
ครับออกจากสวน
แต่ราคาขายนี่แล้วแต่แล้วแต่แม่ค้าเพิ่นสิไปเฮ็ดเอา
ครับถ้าถ้าผู้ไปซื้อกินอยู่ตลาดเนี่ย ก็สิซื้อแพง
ครับผมอืม
ครับ
แล้วบัดนี้อันยอดจังซี่ล่ะยอดอันที่พ่อว่าล่ะครับยอดติด ดอกติดยอด
ดอกติด
ต่อสองอ่ะต่อสองจักบาท
แยกขายว่าต่อหนึ่งต่อสองจังสิว่าใดครับคือมันสิอยู่กับช่วง
ครับ
ช่วงเดือนไหม
อืม อ๋อขึ้นอยู่กับฤดู
ขึ้นอยู่กับฤดูอยู่กับช่วงคันออกใหม่ๆสิอยู่ในช่วงเดือน เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
มันสิโรยบ่มีดอกให้เก็บก็คือเดือนมีนา
ตุลามกรา ครับ
ช่วงนั้นสะเดาพันธุ์พื้นเมืองของเฮาเนี่ยก็ออกแล้วแต่ว่าเพิ่นนี่ก็สิออกแข่ง สิอยู่ในรอบ ต่อสองต่อต่อสามแล้วราคามันก็ตกแล้วครับเพราะว่ามันมีสะเดาป่าออกมาสะเดาพันธุ์พื้นเมืองออกมา
อืม
เดี๋ยวนี้อยู่สวนผมผมขายโลหนึ่งแปดสิบบาท
ครับ
อยู่เดี๋ยวนี้
ก็สิถือลงมาอีก
ช่วงเดือนธันวา ผมสิเริ่มนับหนึ่งตาตุลาเนาะ
ครับ
ตาหนึ่งตาตุลาเลย แล้วก็ช่วงนี้สิเป็นราคาดีตุลาพฤศจิกานี่
อืม ครับ
ได้ราคาเพราะว่ามันบ่มีไอ้ผัก พันธุ์พื้นเมืองออกมาเบียด
พื้นเมืองท่านได้ออกพื้นอันน้ำบ้านท่านได้ออก
ครับ ช่วงนี้ก็เลยเป็นโอกาสเป็น เวลาเงินเวลาทองเนี่ย
เป็นไฮซีซั่นว่าล่ะบัดนี้ช่วงเงินที่เขาเก็บอยู่สิเขาต้องดูแลเขาบ่ครับพ่อ
บ่ครับ
ปล่อยไปจังซี่เลยบ่ล่ะติ
เฮาก็เอาจังซี่แหล้วบ่ได้บำรุงบ่ได้ดูแลบาง
อ๋อ น้ำก็บ่หด
บ่ครับ
เอาคือดีแท้
บางคนก็เขาเจ้าบ่เชื่อว่ามันเป็นผักธรรมชาติเขาเจ้าก็ว่าอาจารย์อาจารย์ตัวพวกฉันบ่นี่อาจารย์ได้ใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยมากระตุ้นมันบ่นะ
ครับ อืม
สงสัยเนาะก็หลายคนที่มาถาม ผมก็บอกบ่มันเป็นผักธรรมชาติล้วนๆบ่ได้กระตุ้นบ่ได้
ครับ
ไปใส่สารเร่งอีหยังมันเป็นน้ำสายพันธุ์ว่าซั่นดอกผมก็บอกสู่เขาเจ้าฟังนี่คือลักษณะเด่นของของพันธุ์นี้
อืม ครับ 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 พันธุ์อิหยังก่อนครับอีกรอบครับ
ขาวผ่อง
ขาวผ่องอ๋อ
ครับ อาจารย์วชิระขาวผ่องชื่อเจ้าของไอ้
อ๋อ
ลิขสิทธิ์เพิ่น
ครับครับ
ขาวผ่องคือชื่อนามสกุลไอ้คือ
อ๋อ
ชื่อสกุลของเพิ่น
ครับก็เลยตั้งเป็นสายพันธุ์
แม่นครับ
ขาวผ่องตามนามสกุลตามมันต้นตำรับเพิ่น
ครับ ครับผม
นะครับ
ผมขออนุญาตให้ความรู้เรื่องสะเดาสะเดามันเป็นไม้มักแดดจัดชอบฤดูแล้งหลังจากปลูกติดแล้วบ่ต้องรดน้ำเนาะครับแล้วก็อย่าจะปลูกชิดกันจนเกินไป
อืม ระยะห่างเท่าใดครับ
ระยะห่างที่มันมาตรฐานก็คือห้าคูณห้า หกคูณหกถ้างามันเกยกัน
ครับ
สองต้นงามันเกยกันมันซ้อนกัน มันสิให้ดอกหน่อย
อืม
มันสิได้แต่ใบ
บัดห่างกันคักล่ะแค่นี้เป็นยัง
กันห่างกันคักก็เสียพื้นที่
อ๋อครับนี่
ใส่ใส่สูตรดินเลวปลูกทีดินดีปลูกห่าง
หมายความว่าไงครับ
ดินเลวกันคือจังของผมเนี่ยมันเป็นดินเลวพอผมขุดขุดคลองขึ้นมาเนี่ย
ดินเลว
เอาดินก้นบ่อ
ดินเลวคือ
ดินนี่บ่มีบ่มีคุณภาพไหมดินบ่มีแร่ธาตุไหมครับดินบ่ดีเนี่ย
อ๋อดินไม่ดินบ่ดี อ๋อ ดินเลวเออ
ดินเลวปลูกที
ดินเลวปลูกถี่
ดินดีปลูกห่าง
อืมครับ วันนี้อันนี้อันนี้ที่พ่อปลูกที่นี่ทั้งหลังทั้งหมดนี่สิบสองปีมานี่ครับ
อย่างปีที่สิบสามแล้วครับ
สิบสองสี่เขาสิบสามเอามันคือว่าต้นใหญ่เลยครับ
ถ้าปล่อยปกติเลยโดยที่บ่ได้มาตัดแต่งกิ่งอิหยังของเขามันก็สิเป็นแบบไม้ป่าเขาธรรมดามันก็สิสูง มันสิเกิดความลำบากยามมาต่อยไหม
อืม อ๋ออันนี้คือมันถือตัดแต่งอยู่เรื่อยๆมันก็เลยบ่สูง
แม่น ครับ มันสิอยู่ในช่วงที่บังคับทรงภูมิของเขาก็คืออยู่ในปีแรกฮอดปีที่สาม
ครับ บัดนี้ช่วงกันตัดแต่งกิ่งนี่สิเป็นช่วงใดครับคุณพ่อครับ
เนี่ยอยู่ช่วงนี้แหละ
ธันวาเฮานี่บ่
ครับผม
บัดนี้หนึ่งกิโลนี่คือหนึ่งกิโลรวมมันก้านมันนำนี่บ่ครับ
แม่นครับ หนึ่งกิโลก็คือน้ำนี่เลยตัดสภาพจังที่ละ
ครับ เต็มนี่สิเลยพ่อโลบ่พ่อ
เต็มเข่งเข่งนี่มันสิได้อยู่สี่ได้ห้าโลครับ
อ๋อหนักอยู่ตอนน่ะ
เข่งเข่งนี่มันสิน้ำหนักเข่งมันอยู่เจ็ดขีด
ครับอืมสี่โล
ครับ
ก็โอ้ก็ พ่อเก็บตัวคัน
<laughs> กันช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเข่งนี่ผมได้ห้าร้อยเลย
โอ้
<laughs> ก็พ่อเอาเนาะอยู่
ช่วงที่ขายได้หลายนี่มือหนึ่งประมาณจักกิโลครับพ่อ
มันอยู่ในเกณฑ์
ที่ที่ลูกค้าเพิ่นสิซื้อนะ
ยี่สิบ สามสิบบางเทื่อก็ห้าสิบโล
ปาดห้าสิบโลมือเดียวนี่บ่ครับ
ก็บ่เต็มมือก็ผมผมสิมาก่อนหมู่ผมสิมาตีตีสี่เนี่ยผมมาฮอดสวนแล้วผมตัดไปไปฮอดแปดโมงเนี่ยก็ได้ละ
อืมสามทำงานสามชั่วโมง
ครับหลังจากนั้นผมก็ไปเฮ็ดงานอย่างอื่น
ครับ เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทคุณพ่อ
ให้บอกอยู่
อยากรู้อยู่ครับเพื่อบันเอาไปให้แม่ปลูกอยู่บ้าน <laughs> ขันต่ำ
เอาอย่างที่ซะ ผมสิเว้าเรื่องรายได้ให้ฟังเลยเนาะ
ครับ
ขออนุญาตต้นฤดูตั้งเดือนตุลามามาปิด สวนเลยเนี่ยเดือนกุมภาเฉลี่ยต่อต้นอยู่นี่มันร้อยสาม ร้อยสามสิบต้น มันสิเฉลี่ยต่อต้นอยู่ต้นละหกถึงเจ็ดร้อยต่อฤดู
ต่อฤดู
หมายถึงต่อปี
ต่อปีแล้วเนาะเพราะว่าเขาออกเขาออกเป็น
ครับเพราะว่าพื้นที่มันสามไร่ก็เฉลี่ย
อืม
ต้นละประมาณหกโล
หนึ่งปีก็สิมีแค่ช่วงฤดูที่เก็บได้ก็ช่วงที่พอว่า
แม่นตุลา
ตุลาไปฮอด
ฮอดกุมภา
คือนี่คือฤดูเก็บเพราะนอกจากนั้นเขาก็สิบ่ออกสิบ่ครับ
ครับ ครับ ก็ออกมันก็มีกินอยู่ตลอดแต่ว่ามันสิบ่บ่สามารถเก็บเป็นท่วนเป็นช่อดอกจังซี่ได้
อืม ครับ
บาดนี้เลยฤดูของเพิ่นไปแล้วบาดที่นี่เพิ่นสิบ่ออกปลายยอดเด้บาด
ครับ
สิบ่ออกปลายก้าน
ออกน้ำกิ่งสิบ่
เพิ่นสิออกมนงาแก่ๆเพิ่นจังซี่เพิ่นก็ออกพี่จังซี่ก็ออกมันสิมนออกเนี่ยสิมนออก
<laughs> อ๋อ ครับครับ คือ อืม
เนี่ยลักษณะจังซี่
ครับ
เพิ่นสิออกน้ำต้น
ช่วงที่ใกล้จะหมดฤดูของการออกเนี่ยเขาก็สิมีลักษณะนี้ให้เห็น
แม่น ครับสิบ่ออกน้ำน้ำอันก้านจังซี่บ่น้ำงาจังซี่
อ๋อ ครับ ครับครับ แล้วการปลูกอันนี้มันมีต้นทุนบ่ครับ
ต้นทุนนี่มันมันมีแต่ปีแรก
ครับ
คือหนึ่ง เตรียมพื้นที่
ครับ
สอง เตรียมกิ่งพันธุ์
ครับ
มีเท่านี้ปีแรกไปเนี่ยคันเฮาดูแลรักษาปกติดูแลความมันชื้นของขุมของต้นมันได้นี่คันเฮาปลูกยามแล้งจังซี่เฮาเฮาก็เบิ่งหม้องเงินหลุมปลูกของคันมันแห้งเฮาก็หด
อืม
หลังจากหันเฮาก็บำรุงแค่ว่าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
ฝุ่นขี้งัว
เพราะว่าอย่างอื่นมันศัตรูพืชที่มันรบกวนมันบ่คือไม้อย่างอื่นแหม
ครับ แม่ก็บ่กล้าตอมอันนี้
บ่ครับแต่ปลูกมาผมบ่พ้อปัญหาเรื่องศัตรูจักเทื่อศัตรูพืชนี่บ่มีสิมีแน่แต่เรื่องไอ้เครือไม้พวก
ครับ อื ม ครับ
เครือเถาวัลย์ของผมเนี่ยมันโชคดีแน่คือผมแบบเป็นครูเกษตรนำเนาะตั้งแต่สมัยรับราชการอยู่โรงเรียนเอกเกษตร
ครับ อ๋อ ครับ
บาดนี้ผมก็หาไอ้ต้นตอไหมต้นตอไม้สะเดาป่านั่นแหละมาแล้วผมก็มาขยายพันธุ์เอาขยายพันธุ์ของผมเท่าคู่มือเนี่ยผมก็เฮ็ดขายส่งออนไลน์นำ
ครับ อ๋อ
คือผมเฮ็ดแบบเสียบยอดที่บ่บ่เฮ็ดแบบกิ่งตอน
เสียบ ครับ เสียบยอดก็คือเอา เอายอดไปปักกับอีกต้นหนึ่ง
แม่น เอาเอายอดยอดของเนี่ยของสะเดาพันธุ์ดีเนี่ยของขาวผ่องเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไปเสียบให้กับ
ไปเสียบกับรากอีกต้นหนึ่ง
ของสะเดาพันธุ์พื้นเมืองเฮา
อ๋อ เพื่อที่จะเอารากของเขาสิบ่ครับ
แม่นเพราะฉะนั้นแล้วระบบรากมันมีหมดมันมันสิแตกต่างจากกิ่งตอนเนาะเพราะกิ่งตอนมันมีหากแก้วมีแค่หากแขนงแต่ว่าเสียบยอดนี่ระบบรากมันมีหมด
ครับ ครับ อืม ลืมถามครับ
ครับผม
เห็ดกิ่งพันธุ์ขายพร้อม
เฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายครับ
อ๋อ ขายจั่งใดครับตัวนี้
กิ่งพันธุ์ขายอยู่เดี๋ยวนี้นะครับขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยอยู่ผมส่งอยู่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งต้น
หนึ่งต้นต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งแรกๆก็มีปัญหาอยู่แต่กี้แต่ระบบการขนส่งมันบ่มีเคอรี่บ่มีแฟลชบ่มีอีหยังซี้เนาะแต่กี้ผมก็ส่งได้แค่จังหวัดที่
อืม ครับ ครับ
มันมีรถรถโดยสารแล่นผ่านผมก็ส่งนำรถโดยสาร
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ขายทางออนไลน์ไกลสุดที่ส่งก็ฮอดนราธิวาสทางใต้เหนือสุดก็ฮอดเชียงราย
ครับ อืม
นี่คือ
ครับ
ข้อมูลของสวนสวนมีสุขที่ส่งกิ่งพันธุ์
เอาไปปลูกนี่คือรอดแน่นอน
รอดครับ
ครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากได้นะครับ ก็ลอง
ครับผม
ติดต่อเขา เขามาเบิ่ง ซื้อขายในเพจเอียงเหรอครับ
เอ่อผมเปิดเพจอยู่ผู้สนใจก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับสะเดาทวายครูสวิต
ครับ
เอส เก้าศูนย์
อืมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างล่างให้นะครับเนาะ
ครับ ครับสะเดาทวายครูสวิต เอส เก้าศูนย์ เปิดเพจขายดอกขายต้น
ครับ ขายเทิงดอก ขายเทิงต้น
ครับ
ปีหนึ่งนี่คุณพ่อเสียบยอดเตรียมไว้ประมาณจัก
ปีหนึ่ง
จักต้น
ปีหนึ่งผมสิเฮ็ดอยู่บ่เกิน สองพัน สองพัน ต้นจังปีว่างหันผมเฮ็ดอยู่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
พันห้าร้อยต้น
เดี๋ยวนี้ก็เกือบหมดแล้วครับก็เหลืออยู่สามร้อยกว่าต้น
ครับ ก็เป็นแสนเหมือนตัวกันพ่อ
ประมาณสามร้อย
เฉพาะต้นมันนี่
ก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
แสนกว่าบาทครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาได้ดีก็อัน
ตัดยอดเออตัดดอก
ได้ดีก็อันเก็บดอกขายอีกเออ
ครับ กับสองอย่างบวกกัน
เดี๋ยวออกรายการนี้ไปเดี๋ยวก็มีอีกช่องอื่นนำมาให้เก่าครับมาเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์
แน่นอน <laughs> ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ
พี่ต้นทุ่งกะลามาเด้อเจ้า
เอ่อ
เดี๋ยวที่นี่ร่วมปีหนึ่งนี่ประมาณจากบาทพอร่วมทั้งสองอันนี่
เอ่อโอ้ยแต่อยากอายเพิ่นแท้
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจครับ
ก็คือผมบอกฟังแล้วนะครับเรื่องดอกก็เฉลี่ยอยู่แล้วก็สิอยู่ประมาณปีละ เจ็ดหมื่น ส่วนกิ่งพันธุ์ก็เฮ็ดอยู่ปีละประมาณอย่างขี้ลายกับพันต้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งเฉลี่ยเบิ่งต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ครับ ครับปีหนึ่งก็สองแสนขึ้นอยู่ดอก
ก็ได้หลายบาทเติบอยู่ ก็รวมทั้งดอกทั้งนี่ก็
แม่นบ่ อืม
ได้รถห้างคันหนึ่งพุ่น
ครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ที่ดีนะครับสำหรับเกษตรวัยเกษียณอย่างพ่อเนาะแบบ
ครับผม
ก็มีแนวเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับเนาะคุณพ่อมองอย่างไรกับอาชีพเสริมของการปลูกสะเดาสร้างรายได้นี่
ผมอยากประชาสัมพันธ์ล่ะอยากบอกไปไปหาพี่น้องเกษตรกรไทยเฮาโดยเฉพาะผู้ที่ว่างงานหรือคนหนุ่มเดี๋ยวนี้ก็หลายเด้ครับที่เพิ่นไอ้เคยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วกลับขึ้นมาอยู่บ้านเป็นเกษตรกรหน้าใหม่จังซี่มาเฮ็ด
ครับ อืม ครับ
ผมว่าสะเดาเนี่ยมันเป็นไม้ที่ต้นทุนต่ำแต่ว่ามันตอบโจทย์เรื่องรายได้เฮาผลผลิตค่าตอบแทนที่เฮาได้ยกตัวอย่างอย่างผมเว้าสู่ฟังล่ะอยากเว้าฟังว่าตลาดเรื่องดอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังตลาดยังอ้าอยู่ครับเพราะนั้นแล้วผมเลยว่าคันเกษตรกรที่คิดว่าอยากเอาสะเดาไปปลูกเพื่อสร้างรายได้เสริมนี่ผมว่าตลาดบ่น่าเป็นกังวลครับบ่บ่บ่น่าห่วงตลาดแล่นเขาหาอยู่ตลอด
ครับ อาชีพเกษตรวัยเกษียณนี่คิดจั่งใดรู้สึกจั่งใดกับคำนี้
เกษตรไว้เกษียณเฮาหกสิบปีแล้วหกสิบปีแล้วว่าที่นี่ผมจะฝากไปหาน้องๆซุ่มที่วัยใกล้เกษียณนั่นแหละ
ครับ
เริ่มคิดซะผมว่าเริ่มคิดแล้วก็ตั้งต้นเพราะว่าเกษียณมาโดยว่ากันเริ่มคิดจังผมนี่ก็เริ่มเริ่มต้นคิดตอนอายุสี่สิบ สี่ห้าสิบแล้วผมก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดแล้วหลังจากเกษียณมาแล้วนอกจากเงินบำนาญที่ได้ประจำเดือนแล้วผมก็มีรายได้
อืม
พอเลี้ยงครอบครัวก็จากสะเดานี่เพราะนั้นแล้วเชิญชวนครับพี่น้องบ่ว่าเป็นข้าราชการที่เตรียมเกษียณหรือพี่น้องที่มีความพร้อมมีทีที่ทางที่สามารถที่มาเฮ็ดโดยเฉพาะโคกหนองนาที่ล่ะโคกหนองนาที่เฮากำลังบูมกันอยู่นี่ก็บ่อยากให้ถิ่มเรื่องสะเดานำครับอย่างขี้ลายก็เอาไปเป็นไม้อีกโซนหนึ่ง
ครับ ครับ
ของโครงการโคกหนองนา
เป็นทางเลือกเนาะ
ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็เรื่องรายได้เพราะว่ามันได้แท้ล่ะเพราะว่าคนอีสานเฮาไปอยู่ทั่วประเทศไหม
ครับ
คนอีสานนี่ส่วนใหญ่แล้วก็สิอยู่ง่ายกินง่ายโดยเฉพาะสะเดาเนี่ยมันเป็นเป็นผักเป็นเครื่องเคียงในการกินกับลาบกินกับน้ำพริกอิหยังมันคนทุกภาคมันกินเป็นนะผมว่าเป็นเป็นพืชอีกชนิดนึงที่น่าสนใจอยากเชิญชวนครับครับผม
ถ้า อยากได้ข้อมูลวิธีการปลูกอยากมาศึกษาอยากมาเรียนรู้ติดต่อช่องทางใดครับพ่อ
ยินดีครับ ที่โทรศัพท์มาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หรือเข้าไปในหน้าเพจ สะเดาทวายครูสุวิทย์นะครับใน YouTube ก็มีข้อมูล หรือผู้ใดสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถาม ผมบ่แพงครับเรื่องความรู้
ครับ
ยินดี ให้คำแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรกปลูกปีแรกเฮาสิปลูกแบบใดบำรุงรักษาจั่งใด
อืมนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับ <laughs> เกษตรวัยเกษียณหรือว่าเกษตรที่อยากสร้างรายได้นะครับก็สำหรับผมผมก็คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือบ่ต้องบ่ต้องดูแลหลาย
แม่นครับ
นะครับปลูกเทื่อเดียวที่เหลือก็เก็บกินอย่างเดียวเก็บกินตลอดชีวิต
ครับ บ้านเฮาก็เอิ้นเสือนอนกิน <laughs> บ้านเฮาเอิ้นเสือนอนกินมันบ่มีต้นทุนอิหยังล่ะครับนี่
ขั้นออก งานว่าครับ ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากซื้อกิ่งพันธุ์น้ำพ่อหรือว่าอยากเอาทดลองไปปลูกจังซี่ก็ลองติดต่อคุณพ่อมานะครับเนาะ
ครับ ครับยินดีครับ
สำหรับ รายการเกษตรกรไทยคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ